สวัสดีค่ะ วันนี้วุ้นจะมาชวนปักเลื่อมกันนะคะ เลื่อมจะเป็นวัสดุแบนๆนะคะ มีรูตรงกลางนะคะ เลื่อมที่ใช้นะคะ ก็จะในท้องตลาดก็จะเห็นเลื่อมพลาสติกนะคะ ก็จะมีหลายสี แล้วก็เลื่อมโลหะ อันนี้จะเป็นของอินเดีย ของอินเดียก็จะไม่แพงนะคะ ขีดหนึ่งก็จะตกที่ อันนี้ขีดหนึ่งก็จะอยู่ที่ 250 บาท ส่วนตัวนี้จะเป็นเลื่อมฝรั่งเศสนะคะ เลื่อมฝรั่งเศสก็จะตกขีดหนึ่ง 1,700 บาท อันนี้ขีดหนึ่ง 1,700 บาท อันนี้ 250 ก็จะสีก็จะต่างกัน เลื่อมจะเป็นวัสดุตกแต่งนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือสะท้อนแสง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบใช้ก็คือปุ่มปูด ปุ่มปูดเขาก็จะโค้งนิดนึง เขาจะไม่เรียบแบนเหมือนเลื่อมค่ะ การปักเลื่อมในงานไทยก็จะมีพบเห็นกันไม่กี่แบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นในงานปักชุดโขนอย่างเงี้ยค่ะ จะนิยมใช้เพราะว่าเวลามองไกลๆเลื่อมเขามีหน้าที่สะท้อนแสงเงี้ยค่ะ เวลาไล่ลำที่อยู่บนเวทีโดนไฟ เขาจะเกิดการเล่นไฟสวยงาม ระยิบระยับ ก็จะใช้ได้สองเส้น จะใช้เส้นเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเหมือนกับได้ไปเกี่ยวอะไรขาดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เลื่อมเราหลุดได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันสองเส้น จะใช้เป็นด้ายสีเหลือง จะใช้เป็นด้ายสีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นสีก็จะต้องแบบเดินให้ตรงนิดนึง เขาจะเกิดความสวยงาม ระยะของการก้าวเข็มก็จะอยู่ที่ขอบเลื่อมกับจุดกึ่งกลางที่มีรูอะค่ะ ถ้าเลื่อมใหญ่ก็จะต้องก้าวยาว เลื่อมเล็กก็ก้าวสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามวางให้ชิด เดินให้เป็นเส้นตรงก็จะเกิดความสวยงามแล้ว การเดินเลื่อมก็ไม่ยากค่ะ แล้วเราก็จะมาถึงการจุกเลื่อมนะคะ การจุกเลื่อมก็จะมีไว้ตกแต่งเหมือนกันนะคะ ให้เกิดความสวยงาม ไว้จุกบน เหมือนกับงานที่เราปักไว้อย่างเงี้ยค่ะ ไว้สะท้อนแสง จุกด้วยลูกปัด แล้วก็ใส่ลูกปัดเข้าไป แล้วก็ลงไปในที่เดิม พยายามย้ำๆนะคะ เวลาหลุดจะได้หลุดแค่อันเดียวไม่หลุดไปทั้ง ถ้าเผื่อเราไม่ย้ำอะค่ะ สมมติขาดมันก็จะหลุดไปทั้งยวงเลย เก็บไว้ใต้เลื่อมก็ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการจุกด้วยดิ้นโปร่งนะคะ เราสามารถจุกได้ทุกดิ้นเลยนะคะ ดิ้นโป่ง ดิ้นมัน ดิ้นด้านนะคะ ตัดดิ้นไม่ยาวมากนะคะ นิดเดียว แล้วเราก็ลงที่เดิม แต่ข้อเสียของดิ้นก็คือเวลาใช้ไปนานๆ ถ้าเผื่อดิ้นเขาเกี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ เลื่อมก็มีสิทธิ์หลุดได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นลูกปัดก็จะไม่เกี่ยว แถมยังมีสีที่สวยงามด้วยเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุกด้วยดิ้นมัน จริงๆการจุกดิ้นนะคะ เราสามารถใช้ดิ้นที่ยืดๆไม่สวย หรือว่าดิ้นที่หักดิ้นที่แตกได้นะคะ เอาเก็บไว้ใช้ในขั้นตอนนี้ได้ค่ะ เพราะยังไงมาจุกมันก็บี้อยู่แล้วเนี่ยค่ะ ดึงให้แน่น ปุ่มปูดก็จะนูนๆเป็นหลังเต่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนการตกแต่งนะคะ เราปักเสร็จเราก็จะมาตกแต่งพวกนี้กัน เพราะว่าโดยปกติเราจะไม่ลงเลื่อมก่อน จะทำเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่า ถ้าเราลงก่อนนี้ค่ะ เลื่อมเขาสะท้อนแสง มันจะแสงจะเข้าตาเราทำให้ตาเราพร่าตาเราล้าได้เวลาทำงานเนี่ยค่ะ ถ้าจะลงก่อนก็ต้องหาผ้ามาปิด เวลาทำงาน เราก็มาลอง จุกบนงานที่เราปักเสร็จแล้วนะคะ เอียงมาถึงตัวนี้นะคะ เป็นกนก ที่มีลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นการคาดด้วยดิ้นมันนะคะ เราก็วางเลื่อมดูนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน ที่จังหวะเขาสวยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราค่อยลงไป โดยปกตินะคะ การคาดด้วยดิ้นมันอย่างนี้นะคะ ถ้าปลายเขา มีความยาวอย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างมีความสั้นกว่าอย่างเงี้ยค่ะ จังหวะเขาก็ เหมือนกับ เวลาเราคาดดิ้นจะให้สวย แล้วก็ ใช้จังหวะ ดิ้นด้านล่างสั้นกว่า เวลาคาดอย่างเงี้ยค่ะ ข้างบนก็จะยาวกว่านิดนึง เราสามารถใช้ปีกแมงทับแทนเลื่อมได้นะคะ ก็ ใช้ปีกแมงทับมา ตัดให้เป็น วงกลมก่อนเจาะรู แล้วก็เอามาปักแทนเลื่อมได้เงี้ยค่ะ ก็จะมีสีเขียวที่สวยงาม ก็จะเพิ่มมูลค่าได้อีกอย่างหนึ่ง ส่วนตรงนี้ถ้าเราจะจุก ด้วย ลูกปัดหรือว่าดิ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็จะ เกิดความสวยงามมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถวางไปอย่างนี้ได้นะคะ ก็ลองไปฝึกดูกันนะคะ เพราะว่าการตกแต่งด้วยเลื่อมก็จะไม่ยากไม่มีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณที่รับชมกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ปักอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ ที่วุ้นสามารถทำได้ก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยววุ้น มีเวลาวุ้นจะมาอัดคลิป ให้ ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามวุ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ